ตอนนี้ anime ที่ผมนับว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ เป็น anime ที่กระแสมาแรงเป็นดั่งแสงดาวสุกสกาวอยู่บนกลางท้องฟ้าอะไรพวกนั้นนะ ตอนนี้ก็คงต้องยกให้เรื่องจูจุสึโนะไคเซนหรือว่ามหาเวทผนึกมาร ที่ตอนนี้ความนิยมนำหน้า anime แนว shonen ด้วยกันไปแบบล้นหลาม แต่ว่าถ้านับในวงการของสายมังงะเนี่ยก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ค่ายจัมป์เหมือนกัน เป็นแนว shonen เหมือนกัน ที่ความนิยมพอจะมาสู้กันได้ นั่นคือเรื่องที่มีชื่อว่า Chainsaw Man พอพูดถึงไอ้สองเรื่องนี้เนี่ย มันทำให้ผมเกิดนึกถึงอดีตดาวดังทั้งหลายของมังงะสาย shonen ไม่ว่าจะเป็น Promised Neverland ที่ตอนนี้จบไปแล้ว หรือว่าจะเป็น Hunter x Hunter กับ Berserk ที่ทุกวันนี้โดนดองเป็นชาติ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกตอนต่อไปตอนไหน หรือคิมิสึโนะไยบะที่เพิ่งจบไปได้ไม่นาน แล้วก็กำลังทำ The Movie ที่อาจจะทำรายได้แซง Spirits Away หรือว่า Your Name ในอนาคต แต่เรื่องที่ผมได้พูดไปเนี่ย มันทำให้ผมสังเกตถึงสิ่งที่เรื่องเหล่านี้มีเหมือนกัน 1 คือ violence หรือความรุนแรง ซึ่งมันจะมาพร้อมกับความ horror ในที่นี้เราไม่ได้หมายถึงอะไรก็ตามที่มันให้ feel แบบหนังผีอย่างเดียวนะครับ แต่ผมหมายถึงอะไรสักอย่างที่เป็นนิยามของคำว่าน่าหวาดกลัว น่าขยะแขยง ทีนี้ถ้าย้อนไปสัก10กว่าปีที่แล้ว ผมก็คงไม่ได้สังเกตเหมือนกันว่าความ shonen กับความ horror เนี่ยมันจะมารวมกันได้ยังไง ทุกคนต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ความ shonen เนี่ยมันจะมีสูตรสำเร็จในแบบของมัน คือแบบง่ายๆเลยก็อย่างเช่น ตัวเอกที่มีความมานะอุตสาหะ คอยไล่ตามความฝันยิ่งใหญ่ เป็นตัวละครที่ให้ความสำคัญกับมิตรภาพ ครอบครัว คอยฝึกฝนต่อสู้เผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ จนก้าวผ่านมันมาได้ จนตอนสุดท้ายก็ต้องเผชิญหน้ากับ last boss และบรรลุความฝัน อย่างการเป็นโฮคาเงะหรือเป็นราชาโจรสลัดอะไรก็ว่าไปเถอะ ซึ่งมันก็มียุคยุคหนึ่งที่มันจะมีมังงะแนวๆนี้ออกมาเพียบเลย แล้วมันก็จะครองตลาดไปในช่วงนั้น ในช่วงเวลาที่มีเรื่องมากมายออกมาในแนวสูตรสำเร็จ ก็มีการ์ตูนอย่าง Hunter x Hunter ออกมาเช่นกัน Hunter x Hunter เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ dark มาก และเป็นการ์ตูนที่นำเสนอความรุนแรงออกมามากพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาค Chimera Ant ที่ฆ่าตัวละครมากมายตายเป็นใบไม้ร่วงไปหมด หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือการ์ตูนเรื่อง Berserk นอกจากจะมีฉากต่อสู้ที่แบบฟันไม่เลี้ยง ที่มันดูแบบซาเวจดูแบบสะใจเวลาต่อสู้กับสัตว์ประหลาดอะไรพวกนี้ มันก็จะมีเนื้อเรื่องที่โคตรจะ dark dark แบบไร้มนุษยธรรมอ่ะ ต้องเรียกว่าช่วงหนึ่งผมอ่านแล้วผมรู้สึกเครียดเลยเวลาแบบอ่านเนื้อเรื่องส่วนดราม่าของเรื่อง Berserk เนี่ย และที่ลืมพูดไม่ได้ก็คือเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สร้าง Impact ครั้งใหญ่ในวงการการ์ตูนเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือผลงานระดับตำนานอย่าง Death Note Death Note เป็นเรื่องหนึ่งที่ในยุคนั้นต้องยอมรับว่าเป็นเรื่องที่มี setting ตัวละคร setting เนื้อเรื่องที่แปลก คือตัวเอกเป็นตัวร้าย ในขณะที่เขาอยู่ shonen จัมป์การต่อสู้กลับไม่ใช่เป็นการใช้กำลังต่อสู้กัน แต่เป็นสงครามจิตวิทยา ชิงเหลี่ยมชิงไหวพริบกัน แต่เรื่องที่ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ ในยุคนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งแปลกใหม่พอสมควร แต่พอมันมีมากขึ้นเนี่ย มันก็เริ่มกลายเป็นเทรนด์ที่ทำให้ผู้คนสนใจ แม้ว่า anime ที่เป็นแนว shonen horror เนี่ยจะได้รับความสนใจ และการตอบรับที่ดีจากแฟนๆ แต่น่าเสียดายที่หาเนื้อเรื่องแนวนี้ดีๆได้ค่อนข้างยาก เพราะโทนเรื่องที่แนวนี้จะให้หลายๆ ครั้งแม้ต่างจากแนวอื่นๆ ความ horror สามารถรวมได้ทั้งกับจิตวิทยาที่จะสร้างความกดดันแก่ทั้งตัวละครในเรื่อง แล้วก็บางครั้งก็มาถึงคนดู สามารถรวมได้กับองค์ประกอบเหนือธรรมชาติต่างๆ ที่มอบไปทั้งความกลัวหรือว่าความขยะแขยง และความ horror ไม่จำเป็นต้องสร้างฉากความทรงจำดีๆ ฉากเท่ๆ ฉากซึ้งๆ ให้คนประทับใจ แต่หลายครั้งมันก็ได้มอบเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจ แล้วก็ฝันร้ายอย่างรุนแรงให้กับคนดูได้เหมือนกัน เช่น เรื่องแรกนี่อาจจะไม่ใช่แนวของ shonen จ๋าขนาดนั้น คือฉากที่ต้องเลือกระหว่างชีวิตของเพื่อน กับความรู้สึกของแฟนในเกมพระราชา อันนี้ ไปตามดูเอง หรือว่าฉากประหารชีวิตต่างๆในดันกันรอนปะ หรืออย่างใน shonen สายหลักเลยเนี่ย ถ้าถามผมว่าฉากอะไรหรือว่าตอนไหนที่ผมจำได้ใน Full Metal Alchemist เนี่ย ฉากแรกๆที่ผมเชื่อว่ามันจะโผล่มาในหัวตัวผมเอง แล้วก็ทุกคนเนี่ย จะต้องเป็นฉากที่น้องนีน่าทักเกอร์ถูกเปลี่ยนร่างกลายเป็นคิเมล่าด้วยฝีมือของไอ้พ่อส้น นั่นน่ะ นี่คือจุดที่ทำให้เราสังเกตได้ว่าสำหรับเนื้อเรื่องแนวที่เป็น shonen horror impact จากความตายของตัวละครมันสำคัญมาก เพราะตัวเอกของสาย shonen ทั่วไปเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีอุดมคติในแง่ดี เป็นตัวละครที่มีความหวังตลอดเวลา ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลบบรรยากาศน่ากลัวออก เพราะฉะนั้นความตายที่หดหู่ที่ทำให้คนจดจำ จึงมีผลอย่างมากในการสร้างบรรยากาศของเนื้อเรื่อง หนึ่งใน anime ที่ผมมองว่าเป็น anime ที่ปลุกกระแส ที่โคตรจะฮิต แล้วก็เป็นรูปธรรมมากที่สุด ในรูปแบบของแนว shonen horror เนี่ยก็คือเรื่อง Attack on Titan คุณรู้หรือไม่ว่า Attack on Titan เนี่ยแต่เดิมเป็นมังงะที่เคยถูกจัมปฏิเสธ เพราะว่าเรื่องเนื้อหาที่มันค่อนข้างจะรุนแรง แต่พอได้ตีพิมพ์ออกมาเท่านั้นแหละ ยอดขายถล่มทลาย ความนิยมไม่ต่างจากสมัยตอนที่ผลงานของ Death Note ออกมาเลย ทั้งสองเรื่องทั้ง Attack on Titan กับ Death Note เนี่ยเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงที่สำคัญที่พิสูจน์ว่าแฟนๆของ shonen จัมป์เนี่ยก็มีกลุ่มคนที่ต้องการเนื้อเรื่องในแนวนี้ออกมาเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นประตูทำการแจ้งเกิดผลงานใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Promised Neverland เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มี setting ที่ค่อนข้างแปลกตาในจัมป์สำหรับการที่มนุษย์กลายเป็นแค่ปศุสัตว์ แล้วถามว่ามันใช่เรื่องแรกไหมที่มีพล็อตแนวนี้ มันไม่ใช่ ถ้าเป็นอะไรที่มันเป็นแนว horror pure horror เป็นแนว survival เนี่ย โดยส่วนมากเนื้อเรื่องแนวเนี้ยมันเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะธรรมดา แต่ Promised Neverland ต่างจากเรื่องพวกนั้นยังไง มันต่างตรงที่ Promised Neverland เป็นเรื่องที่ทำ setting เรื่องได้น่ากลัว ทำ setting เรื่องได้ดูมีความ survival เหมือนกัน แต่ว่าพอเวลาผ่านไป เขาก็ค่อยๆป้อนความ shonen เข้ามาเติมทีละนิดทีละนิดทีละนิด มันทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครทำให้เราได้เห็นการเติบโตของตัวละครทางด้านภาวะผู้นำและก็ภาวะอารมณ์ และสุดท้ายเรื่องนี้ถ่ายทอดตอนจบออกมาได้ดี แค่นั้นสำหรับผมเรื่องนี้ก็แทบจะกลายเป็นเรื่องหนึ่งที่สามารถเอาไปวางไว้บนหิ้งได้แล้ว อีกเรื่องก็คือคิมิสึโนะไยบะที่พอเปิดเรื่องมาเนี่ยครอบครัวของพระเอกก็โดนพรากชีวิตไปหมด เหลือเพียงแต่น้องสาวคนเดียวที่กลายร่างเป็นอสูร เขาจึงพยายามดูแลและปกป้องและหาทางทำให้เธอกลับไปเป็นปกติ ซึ่งณจุดนี้อ่ะมันกลับยิ่งทำให้ตัวคามาโดะทันจิโร่เนี่ยกลายเป็นพระเอกแนว shonen ที่มีคุณค่าในตัวเองมากขึ้น เพราะเป้าหมายและวิถีชีวิตที่น่ายกย่องในฐานะคนที่จะคอยดูแลน้องสาวที่เป็นครอบครัวเพียงคนเดียวนับต่อจากนี้เป็นต้นไป ถึงขั้นที่โพลสำรวจในญี่ปุ่นเนี่ยทันจิโร่กลายเป็นคนที่เด็กอยากเป็นแบบอย่างมากที่สุดยิ่งกว่าพ่อแม่และก็ครูของตัวเอง และ setting ของเรื่องนี้ที่เป็นแนวแบบล่า monster เงี้ยตอนแรกผมก็ไม่ค่อยคิดอะไรมาก แต่พอมาเทียบกันดูจริงๆอ่ะเอาชั้นครูมาเทียบเลยอย่างบีทเทพมรณะ ที่เวลากำจัด Hollow เนี่ยก็จะออกมาในรูปแบบที่ฟันไปเรื่อยๆจนสุดท้ายร่างของมันก็สลายส่งวิญญาณได้สำเร็จ แต่คิเมสึโนะไยบะมันมีวิธีการที่บอกไว้อยู่แล้วว่าอสูรเนี่ยจะตายได้แค่ หนึ่งเลยโดนแดดสองคือโดนตัดคอ แล้วคุณคิดสภาพว่าไออสูร 90%เนี่ยมันมาในฟอร์มของมนุษย์ มันไม่เหมือนกับ Attack on Titan อ่ะไอไททันพวกนั้นมันก็ยังดูเป็นแค่ monster ตัวใหญ่ๆ ที่แบบดูไร้สติที่รู้สึกว่าฆ่าไปกี่ตัวก็ไม่เป็นไร แต่ของไยบะเนี่ยนอกจากว่ามันจะมาในฟอร์มมนุษย์แล้วเนี่ยอสูรให้ทุกตัวมันมี background มันมี story ที่มากพอทำให้คนรักมัน ทุกอย่างที่ผมกล่าวมาเนี่ย ผมว่ามันเป็นเคมีหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้ดัง แล้วพอทำเป็น anime เจอสตูดิโอที่มันแบบใส่ใจกับงานทำงานภาพทำอะไรออกมาได้ดีอ่ะตอนนี้ก็อย่างที่เห็นโคตรจะดัง ส่วนดาวรุ่งดวงใหม่ อย่างจูจุสึไคเซนมหาเวทผนึกมารกับเชนซอแมน สองเรื่องนี้ผมมองว่ามันคือเรื่องที่ใช้ shonen เป็นหลัก แต่ว่าเอาความ horror มาเป็นส่วนผสม มันก็ดูเป็นอะไรที่คล้ายกับคิมิสึโนะไยบะเหมือนกันนะ แต่มันเน้นมาที่ความ violence ความรุนแรงในฉากต่อสู้ ความดิบเถื่อน ความซาเวจที่มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชนซอแมนเนี่ยเราเห็นกันได้ชัดมาก แล้วคุณเชื่อผมเหอะไอความรุนแรงพวกเนี้ยพอใช้กับตัวละครที่มันเลวมากๆอะส่วนตัวผมยอมรับนะว่ามันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมึงสมควรโดนแล้วว่ะเนี่ยคือสิ่งที่มึงควรได้รับอะไรแบบเนี้ย มันคือนิยามของคำว่าความสะใจ ซึ่งอันนี้ยอมรับเหมือนกันว่ามันน่าจะไม่ดีนะถ้าให้เด็กๆไปอ่านเนี่ยจริงๆมันก็เรื่องก่อนหน้านี้ที่พูดไปหลายเรื่องด้วยแหละแต่ผมก็ต้องยอมรับว่าฉากที่ผมสะใจเนี่ยมันเป็นฉากที่ผมจดจำได้ดีแล้วก็ชอบไม่แพ้ฉากที่ต้องต่อสู้กับตัวร้ายแบบเท่ๆยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่นลอยมัสแตงจาก Full Metal Alchemist คือถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่แฟนคลับไม่ใช่เจาะลึกไม่ได้ตั้งใจดูมากเวลาผ่านไปนานเข้าคุณอาจจะจำไม่ได้ซ้ำว่าลอยมัสแตงคือใครแต่ถ้าบอกว่าตัวละครตัวนี้คือพันเอกไฟที่ดีดนิ้วเผาเอนวี่ร่างกิ้งก่ายักษ์จนกลายเป็นเถ้าธุลีจนเกือบปางตาย อันเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนจำได้ หรือถ้าเป็นในนารูโตะเนี่ยตัวละครอย่างชิกามารุอ่ะผมเชื่อมั่นว่าฉากเกี่ยวกับเขาที่คุณนึกถึงอ่ะต้องเป็นฉากที่เขาทำการลงทัณฑ์ฮิดันให้ตายทั้งเป็นอะไรแบบนี้ผมก็นับนะว่ามันเข้าข่าย โอเคสรุปกันได้แล้วปัจจุบันเนี่ยเป็นที่แน่นอนแล้วว่าพล็อตแนว shonen horror เนี่ยเป็นหนึ่งพล็อตที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวัยรุ่นที่ต้องการเสพเนื้อหาที่มีความซีเรียสมากขึ้นเพราะว่าจากเนื้อหาที่มันมีความ twist ไปมาได้การต่อสู้ที่มันน่าหลงใหลในแบบของตัวมันเอง ซึ่งก่อนหน้านี้สำหรับแนว shonen ที่ setting ตัวเอกเป็นคนที่มีอุดมคติมองโลกในแง่ดีและแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมาผสมกับความ horror เนี่ย แต่พอถึงทุกวันนี้เมื่อก้าวผ่านกรอบความคิดและรูปแบบเก่าๆมันได้ยกระดับให้มังงะในจัมป์ก้าวสู่มิติใหม่ๆที่กว้างจากเดิมโดยที่เราไม่รู้ตัว ถ้าใครคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ sub แชร์สำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย